อ่ะยกขอให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมผมเป็นใครผมชื่อกระสานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมในเกม Minecraft ผมกับ mod ที่มีชื่อว่า Crazy Craft นะครับผมนี่เป็น mod ของ O Gaming นะฮะซึ่งวันนี้ผมผมจะไปเอ่ออีก dimension หนึ่งครับผมซึ่งมันไม่ได้อยู่ในอ่า All Spawn นะฮะแต่ว่าอยากไปครับผมไม่อยากให้โปรเจกต์นี้จบเนี่ยครับผมยังไม่อยากจะฆ่า queen ด้วยนะฮะถามว่าฆ่าได้ไหมก็ฆ่าได้นะแต่ฆ่าปุ๊บจบปั๊บอย่างนี้มันไม่มันนะครับผมโอเคเราไปอีกหนึ่ง dimension เลยดีกว่าครับผมเพราะว่าเราเอ่อประมาณว่า mod นี้ผมมันใส่มาให้มันใส่แบบ mod เสริมมาให้เยอะครับผมเพราะฉะนั้นคิดว่าเราน่าจะไปอีกหนึ่ง dimension นี้นะครับผมวิธีการไปเนี่ยผมก็คือต้อง craft เออไม่ใช่ craft ดิวางรากฐานตามนี้ครับผมโดยการอ่ามี Chelsea block อะไรสักอย่างหนึ่งครับผมชื่อชื่ออ่านยากมากครับผมแล้วค่อยมีอ่า stone brick เนี่ยผมวางไว้แบบนี้นะจ๊ะจุบจุบและจุงเบยผมข้างบนเนี่ยผมมีอันนี้อยู่ครับผมชื่ออะไรวะแป๊บนึงขออ่านก่อน จำได้อยู่ทางนี้อะไรนะเกรน คีสโตนนะผมอ่านยากนะผมวิธีการ craft ตามนี้นะผมแล้วก็อ่ามี obsidian ครับผมแล้วก็มีอ่าเถาวัลย์นะฮะเราก็จะได้ออกมาครับผมแล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะครับแต่อันนี้เราจะต้องถามว่าอันนี้มันทำยังไงเราจะต้องเอาไอ้พวกนี้ไปผสมก่อนนะครับผมเดี๋ยวนะเอาไปผสมเข้าด้วยกันเนี่ยผมนี่ครับผมมันจะลอยได้นะฮะอ้าวเฮ้ย เพชรผมหาย เฮ้ย ใครเอาเพชรฉันไป เออนี่ไงอยู่ตรงนี้แล้วนี่ครับว้าวรอก่อนนะผมรอก่อนเฮ้ยทำไมมันไม่ยอมออกครับผมกดที่ขวาชิปที่ขวานบไม่ กลับมาโอ้โหเกือบตายห่า เฮ้ยแมนเดี๋ยว mantis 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 มาครับผมเราจะทำการ one shot เขานะฮะ ตะกี้ไม่น่าตกลงมาเลยครับไม่งั้นไอ้ไอ้นั่นผสมเสร็จแล้วนะครับผมไม่น่าเลยครับโหเพียสุดๆหยุดไม่อยู่เนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับขึ้นไปบนบ้านใหม่เลยครับผม เราจำเป็นที่จะต้องเอาเนี่ยผมไม่งั้นเราไปอีก dimension หนึ่งไม่ได้นะครับ กลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านลูกเนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โอ้โหชุดเจ้าหญิงของผมมีอยู่ตรงนี้มากมายนะครับผมอ่าอันนี้ผมทำประตูไว้นี่หว่าโอเคนะขึ้นไปชั้นบนดีกว่าครับผมตรงนี้น่าจะบินขึ้นมาเอาเนาะง่ายดีครับผมเออแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฟรมภาพเฟรมเอามาแปะแปะไว้แถวนี้ดีกว่า โอเคเพื่ออะไรวะเนี่ยผมว่างเกินเนี่ยผมโอเควันนี้ผมอาจจะเมื่อยปากนิดหน่อยครับผมขออภัยนะฮะอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับผมเมื่อยปากไม่ใช่อะไร เฮ้ย รีบทำการปฏิสนธิเร็วๆเดี๋ยวผมอยากจะได้ไอ้ลูกนั้นออกมาแล้วผม เราจะได้ไปอีก dimension หนึ่งได้ครับ นึกออกปะ นึกออกไหม ไปอีก dimension หนึ่งครับ ตอนนี้เมื่อไหร่มันจะหล่อรวมกัน <laughs> โอ้ กูแก่ก่อนพอดีมั้งครับเนี่ย พระเจ้า หมุนอย่างนั้นเยี่ยมอ้าวหายนี่ครับผมได้มาแล้วครับ เฮ้ยโอเคอย่าตกนะครับผมอันนี้นะฮะความสามารถพิเศษก็คือต้องทำ <laughs> ต้องทำไอ้ staff of อะไรสักอย่างนึงก็ผมอ่านยากนะฮะโดยการใช้ stick ครับผมแล้วก็ใช้อ่าเถาวัลย์นะฮะแล้วก็ใช้ทองครับผมโอเคนะครับเถาวัลย์เรายังไม่มีครับผม ขอตัดเถาวัลย์แป๊บหนึ่งจะ เฮ้ยชึบโอเค นบ ต้องใช้กรรไกรตัดว่ะ ลืมไปเถาวัลย์ต้องใช้กรรไกรตัดโอเคนะฮะขอไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งครับผม เออ ทำไมมันยุ่งยากงี้วะ <laughs> มีเหล็กอยู่ไหมไม่มีครับผม เราก็กระโดดไปแบบกระทันหันเอื้อเอื้อ เหล็กครับผมเหล็ก นี่เอามาสองอันนะผม ครับตรงนี้แม่งเลยนะฮะ โอเคการไปอีกโลกหนึ่งได้นี่ลำบากนะครับเนี่ย ลำบากสุดๆหยุดไม่อยู่นะฮะ พระเจ้า มันลำบากอะไรอย่างนี้ตอนนี้หิวข้าวเนี่ยผมอาจจะแบบพากไปแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องปากอาจจะแบบสั่นๆนิดนึงไม่ใช่อะไรหิวข้าว เนี่ยผมโอ้โห ข้าวยังไม่มาเยี่ยมได้มาอันหนึ่งขอบคุณครับไอ้บ้าเอ้ยอันเดียวเอง เดี๋ยวขอหาเถาวัลย์ใกล้ๆนี้ก่อนเนี่ยดีกว่าครับผม ไม่ต้องเอาไกลนะฮะโอเคโอเค สี่อันหรือเปล่าวะ สี่อันหรือมากกว่านั้นโอเคครับผมต่อไปครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้ไม้เราไม่มีก็ตัดสดเอาเลย <laughs> ตัดสดเอาเลยดีกว่าครับผมตรงนี้ดีกว่าครับผมค่อยๆเลาะเอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันพังแล้วมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่สวยครับผม เออต้องใช้ไม้อะไรนะครับ เดี๋ยว stop โอเค ใช้ไม้อะไรก็ได้ นะฮะเพราะว่ามันเป็น stick นี่ว่ากูลืมไปครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดสักบล็อกหนึ่งก็คงได้แล้วมั้งครับ ตัดตรงนี้ดีกว่าครับผม อ่ะนะฮะอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับผมหิวข้าวพูดตรงๆหิวข้าวครับผมตอนนี้นะฮะเฮ้ย มันมีรูอ่ะ มันมันมีรู <laughs> อุดอย่างนี้แม่งเลยครับโอเคทิ้งไปข้างล่างครับผมต่อไปของน่าจะมีครบแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการ craft ซึ่งการ craft ผมไม่มีโต๊ะ craft ซะด้วย <laughs> บัดซบที่สุดครับผมทำยังไงดีครับลงไป craft ด้านล่างอีกแล้วผมโอเคเราจะทำการลงไป craft ด้านล่างนะฮะอาจจะดูวิ่งไปวิ่งมานิดหน่อยครับผม สมาธิไม่ค่อยมีนะฮะหิวข้าว อืมน้องๆอาจจะบอกว่าพี่ไปกินข้าวก่อนก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้พี่ ยังนะครับผมเพราะว่าถ้าผมไปกินข้าวปุ๊บมันอยู่อีกบ้านหนึ่งไงอยู่อีกบ้านหนึ่งปุ๊บไปกินข้าวเสร็จปุ๊บโอเคเราไม่ต้องมา cast แล้วนะครับผมเพราะว่าไปหลับได้เลยนะครับผม คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมผมขี้เกียจอ่ะ ขึ้นมานะผมหลายรอบนะฮะก็เอาแบบ cast ก็ cast ให้จบเลยนะครับผมเร็วดีชอบโอเคนะผมอันนี้นี่จะเป็นอ่าตัวเปิดมิติครับผม เนี่ยผม <laughs> เป็นตัวเปิดมิตินะฮะที่จะทำให้เราไปอีกโลกหนึ่งครับผมโอ้โหชัดเจนนะฮะชัดเจนเลยว่ากูคุยไม่รู้เรื่องครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหิวข้าวอะไรอย่างนี้ โอ้โหสมาธิไม่มีเลยครับเดี๋ยวมังกรมังกรจะบินเป็นจะบินไปใส่อะครับ เฮ้ย บินไปไหนอะ อยู่อยู่ตรงนี้แล้วผมผมไม่ได้เรียกคุณเนี่ยครับ ให้ตายเหอะกดอย่างนี้ครับผมเฮ้ยกดที่ขวาตรงนี้ดิที่ขวานี่ครับผมจะมีมิติออกมานะฮะ ให้เราเข้าไปข้างในนี้เนี่ยครับผมซึ่งขอทำการอ่าทิ้งของก่อนทิ้งของที่ไม่จำเป็นนะครับผมตอนนี้ใส่ชุดวูล์ฟเวอรีนโอเคมีแอปเปิลทองมีอาหารครบแล้วครับผมผมไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะตามไปหรือเปล่านะฮะ เราจะลองไปดูครับผมโอเค อ่า downloading terrain โอ้โอ้ my god โอ้ my god เราอยู่ไหนครับผมนะฮะวิธีการที่จะทำให้เรากลับไปเนี่ยผมก็คือจุดไอ้นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ผมอยู่ไหนครับผมอยากจะ mark เอาไว้เหลือเกินว่าเป็นบ้านฉันนะฮะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว mark เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม mark ไม่ได้ไหมกด M กด N กดไอ้นี่ไงครับ waypoint เนี่ยผมอันนี้ take me home เฮ้ยภาษาอังกฤษดิ take me home โอเค <laughs> mark ไว้ครับผม take me home อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคเราจะไปดูกันดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ แต่ตอนนี้ผมว่า ชุดของผมน่าจะสุดยอดแล้วนะครับเราไม่น่าที่จะต้องกลัวอะไรแล้วเนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันแร่อะไรครับผม เรามาดูแร่ใหม่ล่าสุด เออทำไมมันไม่บอกฉันน่ะ เออเนี่ยผม iron iron ครับผม นะฮะ iron อุ้ยเจ็บว่ะ เดี๋ยวทำไมมันไม่ขึ้น take me home ให้ผมอ่ะ เออ take me home อยู่ตรงนี้ <laughs> โอเคขอเดินหาสำรวจหน่อยครับผมเป็นโลกของสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่สัตว์แมลงเนี่ยครับผม ตอนแรกๆอาจจะพูดดูไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้น่าจะปรับตัวได้แล้วนะจ๊ะนะครับผมเดี๋ยวมาดูตรงแถวนี้ดีกันดีกว่าเฮ้ยนั่นมันผมเห็นด้วงกวาง ด้วงกวางแบบ มาดูข้างล่าง โอ้โหเจ็บนะเว้ยนะครับโอ้โห นี่ตัวอะไรครับ botfly ดูเหมือนจะทำร้ายผมด้วยว่ะ Come on man fight like a man โอ้โห ตบครั้งเดียวตายเลยครับนี่เราได้อะไรมาบ้างครับผม Fly wing Fly wing เดี๋ยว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 มันเป็นปีกบินได้ด้วยเหรอเราปีกอย่างนี้เราบินได้ไหมครับ Fly wing Dragon Fly wing แม่จ้อยเอ้ยไม่ใช่แม่เจ้าเรามาดูกันดีกว่ามันทำอะไรได้ไอ้ กด นี่ออกอะครับ ทำอะไรไม่ได้เหรอ อืม แป๊บหนึ่งครับผม โอเคนะฮะเราจะมาดูกันดีกว่าว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้นะฮะอยากรู้ไอเทมต่างๆนานา นะฮะโอ้โห exoskeleton อืมปีก ทำยังไงถึงจะบินได้ ถ้ามีปีกนี้เราอาจจะบินได้ Dragon Wing นี่ปีกอะไร Mushroom Hide ซ่อนเห็ดเห็ดซ่อน what the heck <laughs> ไม่รู้ครับผมไม่รู้หนูไม่รู้หนูเมาเดี๋ยวอันนั้นน่าจะโกป่ะ ท่านท่านในโลกนี้มันหาแร่ง่ายขนาดนี้นะ โกผมไม่เอาอะครับโกที่บ้านเรามีเยอะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่าแถวนี้มันมีอะไรบ้าง เออจริงๆจะตะกี้กะจะรีวิวด้วงกว่างนะแต่มันหายไปไหนครับผม หายไปแล้ว หายไปแล้ว มีแต่ botfly นะฮะ แล้ว take me home ล่ะอู้อู้อู้ทารันทูล่าแมงมุมทารันทูล่าอู้น่ากลัวมากอ่ะ นี่แน่ get one shot ครับผม นี่อะไรฮะ โอ้ poison grain กระเพาะอาหารที่เป็นพิษ แม่เจ้ากินได้ปะอุ้ย อู้อู้บัต butterfly นี่อะไรครับเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรครับผม ออกไปออกไปได้ไหมทารันทูล่า ซีดเฮ้ย ออกไป โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย บัตรซบครับผม มันเป็นตัวอะไรอะมันตัวอะไร เฮ้ย มันทำไมมันติดเราวะ เป็นปรสิตเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันติด มันติด weakness ติดหมด โอ้โหโอ้โหโอ้ตัวอะไรวะ เฮ้ย ออกไปสิ ออกไป ออกไป get out get the freaking out นี่แน่ เฮ้ย มันไม่ยอมออกครับผมทำให้ผมติดพิษ เป็นปรสิตนะครับ กำแล้วครับ กำแล้ว ลาวา ลาวาบ้าอะไรครับผม เฮ้ย เดี๋ยวผมบินนะเว้ย ผมบินนะ เฮ้ย มันติดผมอะ ผมติด ค่านี้ครับผม กินอันนี้ได้ไหมทำมันว่า อันนี้มันขามันนี่ว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ทำไม่ได้ นี่ นี่ออกไป มันไม่ยอมออกอะทำไงดีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอผมตัดแป๊บหนึ่งนะฮะ พอตัดกลับมาเดี๋ยวผมจะหาวิธีเอาเจ้าเจ้าบ้านี้ออกไปครับผม แล้วก็จะไปทำการซื้อของมากินนิดหน่อย ไม่ไหวแล้ว สั่นไม่หมดแล้วครับผม โอเคขอแป๊บนึงครับ อ่ะกลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ตะกี้ผมไปศึกษาอู้ เนี่ยผมไปศึกษา <laughs> ดูงานเนี่ยผม ไปดูงานมาผมเจ้าหมอนี่ผมมันเป็นสัตว์ที่แบบ อือหือ สุดยอดเลยครับ มันจะติดตัวเราไปตลอด forever เนี่ยผมไม่แต่ว่าผมจะต้องไปค้าไป bamboo นี่ครับ bamboo นี่ครับผมแล้วก็ต้องไปตักอันนี้ครับผม beetle juice บักแบม bucket เนี่ยครับผม ซึ่งการที่เราจะหาไอ้ไม้ไผ่บ้าเนี่ยมันอยู่แถวไหนครับผม อืมเจ้าหมอนี่มันจะไม่ทำอะไรเรานะฮะ เว้นแต่ว่ามันจะทำให้แบบ โอ้โอ้บล็อกดินเดินได้ oh my god โอ้ oh my god โอ้โหเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผม โอ้น่ากลัวครับ บอกเลยว่า mod นี้นี่น่ากลัวนะครับผมโอเคนะครับตะกี้ก็ไป อ่า กินมาม่าดิบ เล็ก <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับผม เพื่อแบบรองท้องได้สักนิดนึงเนี่ยผมก็ไม่ควรกินตามผมนะเพราะว่ามันอันตร อันตรายอ่ะ นี่มัน นี่มันตะขาบใช่ป่ะจ๊ะ ว้าตะขาบจริงๆด้วย กูเกลียดเองครับผม โหไปไกลๆตีนเลยครับ ไม่ชอบ ไม่ชอบสุดๆ หยุดไม่อยู่นะฮะ ผมเกลียดตะขาบมากครับผม มันเป็น number one นะครับผม เอาใจไปเลยคนนี้อยู่ number one เฮ้ย เราเจอ beetle เลยครับ แต่ว่าเราไม่มี bamboo เดี๋ยวไปหา bamboo ก่อนนะครับ bamboo อยู่ไหนอะ bamboo Snow White bamboo bamboo ต้น bamboo อยู่ไหน อยู่นี่ แล้วมันมันอยู่ biome plenty เนี่ยนะไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรบิน ว้า ตัวอะไรเนี่ยครับ โอ้โหเขามากันเป็นฝูงเลย ว้าว เยี่ยมไปเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเราได้อะไรโอ้ได้ fledgling เอามาทำไมครับผม แหมแย่มากๆครับผม mod นี่นี่บอก บอกไว้เลยครับผม บอกให้รู้ไว้ครับผม ว่าหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้งชุยไม่ใช่ครับผม บอกได้เลยว่า hardcore นะฮะ ถ้าเอาตัวรอดจริงๆนี่ hardcore มากครับผม โอเค เริ่มพูดแบบเหมือนผู้เหมือนคนแล้วฮะ หลังจากที่นำมาม่าเข้าปากไปครับผมเนี่ยอันนั้นต้น bamboo แบบ bamboo Snow White ครับผม อันนี้มันต้นอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนมีอะไรป่ะ ว้าว ข้างบนมีแสง Bright Grey Flower โอ้โหไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ครับผม ต้น bamboo อยู่ไหน เฮ้ย นี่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  bamboo ไหมแฮนเจอร์แฮนเจอร์ไม่ใช่ bamboo ออกไป เฮ้ย เจ้าปรสิตพวกนี้ครับผม มันทำให้เราติด hunger ครับผม เป็น Hunger Game นะฮะ ให้ตายเลยครับผมเจอตัว beetle แล้วแต่ว่ายังไม่เจอ bamboo Snow White เนี่ยครับ มันหายากอะไรอย่างนี้ครับผม เออ แย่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 ที่สุดครับผม หรือว่ามันอยู่อีกป่าหนึ่งมันไม่ได้อยู่ในป่า แถวนี้ อยู่ในป่าเขตร้อน หืม แถวนี้มีป่ะ มีไหมมีไหมหุ้ยนี่ตัวอะไรครับผมไซโต ไซโตเดส เดสบ้าอะไรครับผม ไม่เอานะไม่เอาครับผม โอเค เราค่อยๆบิน หาดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมเริ่มบินไกลออกจากบ้านแล้วนะฮะ เราไปหาดูอีกที่หนึ่งดีกว่าครับผม โอเคนี่ต้นอะไรครับ อู้ว้าว ตัวอะไรครับเนี่ย สะดุ้งหมด แม่งมันมีแต่ สัตว์ที่บินได้ครับผม มันเป็นอ่า mod ของแมลงนะฮะ แมลงทั้งนั้นเลยนะครับผม พวกแบบ hardcore อะไร <laughs> อยู่นี่หมดเลย พระเจ้า ตัว beetle ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวด้วงนะครับผม แต่ผมไม่เจอต้นไผ่เนี่ยดิ โอ้โห ไผ่ยังไม่หายากนี้ครับผม มาทำกับผมอย่างเงี้ย เดี๋ยว ต้นไผ่มันต้องอยู่แถวนี้ ต้องอยู่แถวนี้ครับผม ผมเกลียดปรสิตพวกนี้มากเลย ทำไมดีครับ ต้นไผ่ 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 นี่มันอยู่ biome plenty มันต้องเป็น อ่า บล็อกสีเขียวๆ ต้องเป็นสีเขียวเขียว สีเขียวเขียว ต้นไม้สีเขียวเขียว นบ ต้นไม้เขียวเขียว เขียวเขียวไอไอไอนี่ต้นอะไรครับ ไม่ใช่ ยูคาลิปตัสป่ะ ยูคาลิปตัสครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นต้นยูคาลิปตัสไม่เกี่ยว ต้นเอ่อไม่เกี่ยว นั่นก็ยูคาลิปตัส นี่ป่ะ ไม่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 สีแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่ต้นอะไรครับ มาโฮกานี่ what the freak นะฮะ เรามาหาต้นไผ่จ้ะ bamboo อ่ะ bamboo Snow White อ่ะ เดี๋ยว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  bamboo อ่ะ bamboo อยู่ไหนครับผม นี่ bamboo ป่ะ bamboo โอ้โห moss bark อ่านยาก จริงๆนะจ๊ะ นี่อะไรครับผม amber โว้ amber บ้าอะไรเราว้าวตายอีกแล้วผม ไม่ใช่ไม่ใช่จะตาย ผมโดนมันงับอีกแล้ว วินั่นตัวอะไรอะ beetle ตัวด้วงนี่นะ เยี่ยมไปเลยครับผม ผมจำเป็นที่จะต้องเอา น้ำจากมันนะครับ ไม่งั้นเจ้าปรสิตมันยังมีติดผม นั่นไง bamboo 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 เยี่ยมไปเลย bamboo block เยี่ยมโอ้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 ตัวอะไรวะโอ้ยอุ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 ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะโอ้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 ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรหนีสิครับ หนีสิครับ อุ้ยอุ้ยตั๊กแตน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 บ้านพี่ดิครับ โอ้โหตะกี้ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โลกนี้อยู่ยากจริงเว้ย ไป ไป ไปครับผม ไปสิ โห ชุดผมเกือบเอาไม่อยู่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ ทำยังไง ทำโต๊ะ craft ต้องทำโต๊ะ craft ด้วยเว้ยเอาคืนมา ไม่งั้น ไม่งั้นเราอยู่ไม่รอด เอายูคาลิปตัสก่อนดีกว่า วิธีการตัดต้นไม้แย่แล้วครับ ไม่ได้เตรียมเลื่อยไฟฟ้ามา โอ้ให้ตายเลยครับ ทำไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่อยากอยู่ตรงพื้นซะด้วย อันตราย ตะขาบป่ะตะกี้ผมโดนตะขาบป่ะ เฮ้ย ตัดไม่ได้ เออ เอา bamboo กลับไว้ <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปปลูกบ้าน เดี๋ยวตัด bamboo ตรงนี้ก่อน โอเค ตัด bamboo โอเคครับผม นี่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 ต้น เฮ้ย jungle jungle โอเค jungle นี่ผมพอที่จะทำเป็นอ่าโต๊ะ craft ได้เนี่ยผม โอเค โอเค เราได้มาอย่างได้มาแล้วนะฮะ ออกมาครับผม เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอายูคาลิปตัสอยู่นี่ What the heck ผมมองไม่เห็น ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ตัว beetle เฮ้ย กูทำผิดป่ะ กูทำผิดป่ะแบบเนี้ย <laughs> อันนี้ honey เออ ต้องมีใยไหม เออ ไปหาแมงมุมด่วน แมงมุม โถเว้ย นะฮะ โถเว้ย ตัว beetle ก็เจอละ แมงมุมผมก็เจอออกจะบ่อย แต่ผมไม่ได้ไปฆ่ามันอะ botfly larva ไม่ต้องครับผม เฮ้ย นั่นไงแมงมุม แมงมุมเพียบเลย อุ้ย แต่มันมีแต่ตัวน่าเกลียดน่ากลัว อู้อู้ ไป ไปสิ อู้ นี่เนี่ย อู้อู้ไม่เอา ไม่เอา นี่ไง เจอเส้นใหม่แล้ว เจอเส้นใหม่แล้ว โอเค บินหนี บินหนี เจอเส้นใหม่แล้ว กลับบินหนี บินหนี โอเคครับผม โต๊ะ craft ผมอยู่ไหน โต๊ะ craft อยู่นี่ โอเค ปลูกไว้ข้างบนนี้ครับผม มันเพราะว่ามันอาจจะบินไม่ได้ เฮ้ย แต่บางตัวแม่งก็บินได้นี่หว่า What the freak นะฮะ ทำมาสองอัน เยี่ยมไปเลยนะฮะ ต่อไปเราต้องไปหาตัว beetle ครับผม ตัว beetle beetle อยู่ไหนครับผม beetle นบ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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวที่เป็นกวางกวางด้วงแดงๆ ไม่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 ในตั๊กแตนตำข้าว อู้อู้เยอะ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 แล้วนี่แน่โดนฟันไกลเลยครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยว poison เอาเก็บไว้ก่อนเอาเอาเอาอันนี้เข้ามาครับผม โอ้โหมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เป็นโลกที่แฟนตาซีจริงๆเลย ไม่ใช่แฟนตาซี ultimate จริงๆเลยครับ ผมดูถูกไอ้โลกนี้ไม่ได้แล้วดิ จะต้อง อ่ะอุ้ยนั่นมัน beetle larva เดี๋ยว มันเป็นตัว ตัวด้วงเหรอ ตัวด้วงเหรอครับ อู้ เป็นตัวอ่อนของ เป็นตัวอ่อนของด้วงนะครับผม แต่อันเนี้ยเป็นตัวอ่อนของตัวไฟบอท เพียมาก ทำไงดี มันก็ดูดกูตั้งแต่ตะกี้ละ อร่อยไหมล่ะมึง โอ้โห เพียครับผม ทำไงดีครับ มันเกาะติด อย่าง <laughs> อย่างรุนแรง เออ ตัว beetle ผมคิดว่าผมน่าจะเจอตรงแถวนี้นะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันสุ่มแบบ spawn นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นตัวอะไร beetle ว้าวด้วงด้วงด้วงนี่ scorpion scorpion เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตักหน่อยนะ ตักหน่อย ตักหน่อย เยี่ยม เอ็งออกไปได้แล้ว โอเค ขอหน่อย โอเค ขอบคุณครับคุณด้วง คราวนี้ผม แล้วก็ออกไปจากแมลงอับปีพวกนั้นได้แล้วนะฮะ เป็นอะไรที่เกลียดมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไร อู้อู้อู้ชิปาขาวเหรอ ไม่ชิปาขาวไม่ใช่อย่างนี้ เฮ้ย black widow เดี๋ยว แมงมุมแม่ได้แม่ไม้ดำเปล่าวะ ถ้าแมงมุมไม่ได้แม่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 ดำ <laughs> โทษโทษแม่ไม้ดำนี่อันตรายมากครับผม แมงมุมนี่แบบสุดยอดมากนั่นด้วงแบบ อู้ Rhinoceros beetle รู้สึกว่าเป็นด้วงกว่างที่แบบตัวใหญ่ อู้ เออ ติด ติด ผมติดเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ขอล่างคุณเถอะนะครับผม โอเคนะฮะวันนี้ครับผมเราจะมาสำรวจอยู่แค่นี้ครับผม เนื่องจากไม่มีเวลามากปลอกูหิวข้าว เอาจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาตะขาบ ตะขาบเมื่อกี้แม่งกูโดนรัวๆ นี่ตัวอะไรครับ อู้ ทารันทูล่า ใครที่เกลียดสัตว์เลื้อยคลานแล้วผมคงจะเกลียด mod นี้แบบเข้าไส้เนี่ย บอกได้เลยว่าเข้าไส้จริงๆครับผม มันเป็นอะไรที่แบบสุดจะทนนะครับ บอกเลย บอกให้รู้ไว้เลยครับผมว่าหัวใจรักจริง ไม่ใช่ <laughs> โอเค spawn ครับผม spawn กลับมา spawn โอเค เนี่ย ผมไม่ ผมมันเป็นตัวด้วงอยู่ครับผม ให้เปลี่ยนเป็นตัวเดิมก่อน โอเค โอเค ว้าว กลับมาแล้วครับผม กลับมาแล้วจ้ะเด็กๆ อ้าว อย่าบอกนะว่าเอ็งเข้าไปในมิติ โอเค ไม่ได้เข้าไปครับผม โอเคนะครับผม ก็สำหรับอ่า episode นี้ episode พี่ <laughs> part นี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมว่าใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้ผมแน่นอนครับผมมากครับ